Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ส้มนะคะจากเพจ Pretty Fit นะคะ วันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลถึงนะคะทำไมกินเนื้อรมควันถึงเสี่ยงมะเร็งค่ะ รมควันถือเป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ในการทำอาหารของมนุษย์ที่เราทำกันมาหลายพันปีค่ะ โดยใช้หลักการง่ายๆนะคะ ก็คือนำเนื้อสัตว์มาหมักบ่มด้วยเกลือ แล้วก็นำไปรมควัน ซึ่งอุณหภูมิที่ใช้ในการรมควันนั้นนะคะ มีหลายรูปแบบค่ะ ทั้งรมควันเย็น รมควันอุ่น ไปจนถึงรมควันร้อน สำหรับเนื้อสัตว์ที่นำมาใช้รมควันนั้นก็มีหลากหลาย ทั้งเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อเป็ด ไปจนถึงปลาค่ะ เมื่อเทียบกับการย่างหรือผัด เนื้อรมควันมักจะมีความนุ่ม ฉ่ำละมุนลิ้นมากกว่า แล้วก็มีกลิ่นรมควันที่หอมเฉพาะตัว แต่เจ้าควันเนี้ยค่ะ ที่ก่อให้เกิดกลิ่นหอมๆที่เราชอบกันนะคะ จะมีสารเคมีกว่า สองร้อย ชนิด และมีสารที่เข้าข่ายเป็นสารก่อมะเร็งนะคะ ก็คือ เอช ซี เอ เอส และ พี เอ เอช เอส นะคะ รวมอยู่ด้วย โดยงานวิจัยล่าสุดพบว่าเมื่อเทียบกับการย่างแล้ว การลมควันจะมีการปนเปื้อนของสารก่อมะเร็งที่มากกว่าค่ะ เพราะพื้นผิวของเนื้อจะได้รับควันเป็นเวลายาวนานกว่า มีการดูดซึมของสารก่อมะเร็งไปยังพื้นผิวได้มากกว่า โดยสารสองตัวนี้นะคะ ก็คือ เอช ซี เอ เอส และ พี เอ เอช เอส นั้นหากได้รับในปริมาณมากจะก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ของยีนส์นะคะ ส่งผลให้เซลล์ปกติเปลี่ยนไปเป็นเซลล์มะเร็งได้ เพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งหลายประเภท โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ สำหรับสายเนื้อนะคะ รมควันที่ยังอยากโดนความหอมอร่อยอยู่นะคะ เอ่อ คุณหมอผิงนะคะ ก็ได้มีคำแนะนำดังนี้ค่ะ ให้รับประทานแต่พอประมาณนะคะ เนื้อแดง เนื้อแปรรูป เนื้อรมควัน มัดรวมกันทั้งหมด ควรจำกัดที่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ แล้วก็ควรเป็นเนื้อไก่รมควันค่ะ จะมีสารก่อมะเร็งเนื้อกว่าน้อยกว่าเนื้อวัวและเนื้อหมู สำหรับเนื้อวัวนะคะ เนื้อหมูพยายามเลือกส่วนที่มันน้อย เพราะสารก่อมะเร็งเกิดจากส่วนมันที่หยดลงไปทำปฏิกิริยากับความร้อนจนเกิดเป็นควันนะคะ แล้วก็ให้ตัดส่วนที่ไหม้ออกนะคะ เพราะเป็นส่วนที่มีสารก่อมะเร็งมากค่ะ ปลาลมควันก็มีการปนเปื้อนของสารก่อมะเร็งได้มากเช่นกันนะคะ เพราะพื้นผิวที่สัมผัสควันมากกว่าค่ะ ส่วนตัวคุณหมอผิงเองนะคะ อ่า ท่านก็ยอมรับว่าเนี่ยแอบชอบรับประทานเนื้อรมควันอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ใช้หลักการทานแต่น้อย ทานเฉพาะที่อร่อย นานๆทานทีนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่ในมื้อที่เราทานอาหารประเภทรมควันนะคะ ก็ให้ทานผักหลากสีเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อต้านมะเร็งนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ การดูแลสุขภาพที่ยั่งยืนนะคะ จะต้องตั้งอยู่บนความสมดุลที่ไม่ก่อให้เกิดความทุกข์นะคะ เพราะถูกจำกัดมากจนเกินไปค่ะ ก็ให้เครดิตนะคะสำหรับบทความนี้นะคะ เป็นบทความของแพทย์หญิงธิดาการนะคะ รุจิพัฒนกุลหรือคุณหมอพิงที่เรารู้จักกันดีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ส้มจากเพจ Pretty Fit นะคะ ก็มาให้ข้อมูลนะคะ หวังว่าทุกๆคนจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Pretty Fit ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ